สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปารพี จวนสันเทียม 4/4 เลขที่ 28 วันนี้จะมาอ่านอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิง เมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงเรืองศรี เสด็จเหนือแท่นรัตมณี ผู้มีเห็นสองอนุชา จึงตรัสเรียกให้นั่งร่วมอาสน์ สำราญราชหฤทัยหรรษา แล้วปราศรัยละตูบรรดามา ยังปรีดาผาสุกหรือทุกข์ภัย ซึ่งเราให้หามาทั้งนี้ จะไปตีดาหากรุงใหญ่ ละตูทุกนครอย่านอนใจ ช่วยเราชิงชัยให้ทันการ เมื่อนั้น เหล่าละตูปีเปรมเกษมสาร จึงสนองมธุรสพจมาน พระมีการสงครามแต่ละครั้ง จะตั้งหน้าอาสาออกชิงชัย มิได้ย่อท้อถอยหลัง สู้ตายไม่เสียดายชีวัง กว่าจะสิ้นกำลังของข้านี้ เมื่อนั้น ท้าวกะหมังกุหนิงเรืองศรี ฟังละตูทูลตอบชอบที สมถวิลยินดีปรีดา จึงตรัสว่าท่านมาเหนื่อยนัก จงไปพักคนคันให้หรรษา ตรัสพลางทางชวนอนุชา เข้ามาหาปราสาทลูจี ลดองค์ลงนั่งบนแท่นทอง กับด้วยพระน้องทั้งสองสี จึงตรัสเล่าความตามคดี จนใช้เสนีถือสารไป เมื่อนั้นสองกษัตริย์ฟังแจ้งแถลงไข จึงทูลขัดทัดทานทันใด เป็นไฉนผ่านเกล้ามาเบาความ อันสุริวงศ์เทวัญอสัญญา เป องเดชเดชาชาญสนาม ทั้งโยธีก็ชำนาญการสงคราม ทั้งโยธีก็ชำนาญการสงคราม ลือนามในชวาระอาริศ กรุงกษัตริย์ขอขึ้นก็นับร้อย เราเป็นเมืองน้อยกะจิตริด ดังหิ่งห้อยจะแข่งแสงอาทิตย์ เห็นผิดระบอบโบราณมา ใช่จะไร้ธิดาทุกธานี มีงามแต่บุตรีท้าวดาหา พระองค์จึงควรตรึกตรา ไพร่ฟ้าประชากรจะร้อนนัก